สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรมครับ marc Configuration Utility ครับ ซึ่งมีเอาไว้ใช้สำหรับดึงค่าข้อมูลครับของเครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานไฟฟ้านะครับยี่ห้อ Digicon รุ่น DPM ห้าสิบห้า ครับ ดับเบิลคลิกซ้ายครับ ที่ไอคอนโปรแกรมครับ กดคลิกซ้ายที่เครื่องหมายบวกกลางจอเลยครับ ทำการเลือกในส่วนของ Communication ครับ คือเราต้องเสียบนะครับคอมพิวเตอร์กับตัว Power Meter เนี่ยผ่านพอร์ต ยู เอส บี ครับ แล้วก็เลือกเป็นหมายเลข COM port นะครับ เป็นคอมที่เราเสียบแล้วเจอนะครับ ดูที่ Device Manager ได้ Baud rate ครับ ให้ตั้งไว้ที่ ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ ครับ Parity None ครับ Data Bit แปด Stop Bit หนึ่ง นะครับ Time out สัก หนึ่งร้อย ครับ กด Next ครับ ที่มุมซ้ายมือครับ ที่เป็นไอคอนโปรแกรมครับ หัวข้อ Operation ให้เราเลือกเป็น Read ครับ Category นะครับ ให้เลือกเป็น Multifunction Meter with Data Logger Device Model ให้เลือกเป็นนะครับ หนึ่งสามหกศูนย์ ดี แอล นะครับ แล้วก็หน้าต่างของ แอล เอ็ม Data Logger ก็จะขึ้นมาครับ ที่ Device ไอ ดี ครับ ให้ใส่หมายเลขเครื่องของเครื่องที่เราต่ออยู่ครับ ในที่นี้เป็นหมายเลขหนึ่ง หัวข้อในการดึงข้อมูลครับ จะมีในส่วนของ Event นะครับ Time แล้วก็ Load Profile นะครับ ในที่นี้เรามาดูในส่วนของ Time Base ครับ ก็คือในส่วนของการดึงค่าข้อมูลที่เราทำการตั้งเวลาในการสุ่มวัดไว้ครับ ที่ตัวเครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานนะครับ Digicon DPM ห้าสิบห้า ครับ กด Go ได้เลยครับ แล้วก็กดโอเคครับ รอสักครู่ครับ ตัวโปรแกรมจะทำการดึงพารามิเตอร์จาก Power Meter เนี่ยขึ้นมาครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วครับ กดโอเคไปก่อนนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาครับ ตามค่าที่เราตั้งบันทึกในตัวเครื่องวัดวิเคราะห์พลังงาน ทีนี้ถ้าเราต้องการ Export ออกไปที่ไฟล์ Excel ครับ เลื่อนมาที่ด้านล่างตารางเลยนะครับ ซ้ายมือจะเจอหัวข้อ Export to Excel ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลือกจุดที่เราจะเซฟไว้ครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Desktop ตั้งชื่อไฟล์ครับ และกด Save ครับ กดโอเคครับ เรากลับเข้าไปดูที่ Desktop ครับ เห็นไหมครับ ไฟล์ชื่อทดสอบ ดับเบิลคลิกซ้ายครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น Excel ออกมาครับ เห็นไหมครับ การใช้โปรแกรม marc Configuration Utility นะครับ ในการดึงค่าข้อมูลที่บันทึกนะครับ ในเครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานไฟฟ้ายี่ห้อ Digicon รุ่น DPM ห้าสิบห้า นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ